สวัสดีค่ะ จาก Kwan honda ค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมรถที่จะส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้เช้ากันนะคะ คันนี้จะส่งต่างอำเภอนะ แต่ว่าลูกค้าก็อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ Honda คันนี้เป็น New City นะคะ รุ่น rs ราคาจำหน่าย เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่คันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ จะเพิ่ม หนึ่งหมื่น เพราะฉะนั้นคันนี้ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพัน เทอร์โบนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะคะ ภายนอกจะเป็นล้ออัลลอยนะคะ สังเกตที่ล้อจะเป็นล้ออัลลอยขอบ สิบหก ค่ะ ด้านหน้ารุ่นนี้กระจังหน้าเขาจะเป็นสีดำ gloss black นะคะ ส่วนไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี เหมือนกัน เฉพาะรุ่น rs นะคะ ด้านหน้าเขาจะเป็นกันชนหน้าแบบสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะ ส่วนสเกิร์ตที่เราเห็นนะคะ ด้านหน้าคือขวัญติดตั้งเพิ่มเติมนะ ตรงนี้ค่ะสเกิร์ตนะคะ เป็นการติดตั้งเพิ่มเติม แต่ว่าด้านข้าง ในส่วนของด้านข้างเขาจะมีมาจากโรงงานเลยค่ะ เป็นสเปคของรุ่น rs เลย ที่ติดเพิ่มเติมเข้าไปอีกก็จะเป็นในส่วนของคิ้วซุ้มล้อค่ะ บริเวณนี้นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างจะเป็นสีดำ gloss black ค่ะ มีในส่วนของกระจังหน้านะคะ กระจกมองข้าง เสาอากาศค่ะ แบบคีบฉลาม รวมไปถึงสปอยเลอร์ด้านหลังจะเป็นสีดำ gloss black นะคะ เป็นสีเดียวกันเลยค่ะ มือจับด้านข้างจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถยนต์ค่ะ ส่วนฟิล์มคันนี้จะเป็นติด หกสิบ นะคะ ฟิล์มเป็นเซรามิกนะคะของ สาม เอ็ม ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มได้ค่ะ มี สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ คันนี้ติดที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้านหลังสปอยเลอร์ที่เราเห็นจะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะคะ รุ่นนี้เขาจะมีสปอยเลอร์มาจากโรงงานเลย ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะ ไฟตัดหมอกสปอยเลอร์นะคะ จะมีมาจากโรงงานเลย ที่ติดตั้งข้างนอกมีคิ้วซุ้มล้อนะคะ สเกิร์ตหน้า หลัง คิ้วกันสาดค่ะ เซ็นเซอร์หลังนะคะ ติดตั้งให้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถยนต์ ตรงนี้คือขวัญติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ส่วนสเกิร์ตก็จะเป็นของโมดูโลนะคะ เป็นของแท้โมดูโล Honda Access เลยค่ะ รุ่น rs เขาจะมีสัญลักษณ์ rs นะคะ อยู่บริเวณนี้ค่ะ มีกล้องสองภาพด้านหลังด้วยนะคะ สามารถปรับมุมมองได้สามระดับค่ะ จะอยู่ใต้โลโก้ฝั่งด้านซ้ายตรงนี้เลยในส่วนของน้ำมันในวันรับรถนะคะ คันนี้ขวัญเติมให้เต็มถังเลยค่ะ ลูกค้าไม่ได้มารับนะ ขวัญนำส่งด้วยรถสไลด์นะคะ กรณีที่ลูกค้าให้นำส่งคือนำส่งด้วยรถสไลด์ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ เติมน้ำมันให้เรียบร้อยนะคะ น้ำมันเติมเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า แก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี หนึ่งศูนย์ อี สองศูนย์ เติมได้หมดเลย ขวัญเติมให้เป็น เก้าห้า นะนะคะ คันนี้ขวัญเติมให้เป็น เก้าห้า เต็มถังเลยค่ะ ด้านข้างก็จะมีกันรอยมือ อ่า กันรอยมือจับนะคะ ตรงนี้ก็เป็นของ Honda Access ของแท้เหมือนกันนะคะ ติดให้ทั้งสี่ข้างเลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนภายในของเขาจะเป็นสีดำนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำค่ะ เดินด้ายสีแดงค่ะแบบนี้เลย บริเวณเบาะด้านหลังตรงกลางมีสามารถเอาที่พักแขนตรงนี้ลงได้นะคะ แบบนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วค่ะ วางได้สองตำแหน่งเลยค่ะ ผ้ายางปูพื้นนะคะ ขวัญเตรียมใส่รถให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนคิ้วบันไดติดตั้งให้เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ คิ้วบันได แอล อี ดี จะเป็นไฟคู่หน้านะคะ ส่วนคู่หลังจะเป็นสแตนเลสแบบนี้จะไม่มีไฟนะคะ แต่ว่าคู่หน้าเขาจะมีไฟนะ ส่วนบริเวณด้านข้างค่ะ ก็จะมีที่เก็บแก้วนะคะ ที่วางแก้วได้ค่ะ ลำโพงมีแปดตำแหน่งเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีนะคะ แล้วก็ด้านล่าง ซ้ายขวา แล้วก็ด้านหน้าด้วยค่ะสำหรับ Honda City New City นะคะ ตรงนี้เขาจะมีระบบความปลอดภัย Honda Sensing มาทุกรุ่นเลยนะคะ ทุกรุ่นก็คือเริ่มต้นตั้งแต่รุ่น วี เอส วี rs ก็จะมี Honda Sensing ส่วน rs จะมี Honda Connect เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะ ไฟด้านหน้าค่ะ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยค่ะ ขวัญไม่ค่อยได้รีวิวนะคะ ลูกค้า เพราะว่าส่วนมากขวัญส่งมอบเฉพาะ City มันเป็นรุ่นซ้ำๆกัน ขวัญเลยไม่ค่อยได้ลงรีวิวเท่าไหร่ค่ะ ต้องขออภัยลูกค้าที่ติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะคะ ที่ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเลย ต่อเลยนะคะ ด้านในค่ะ เขาจะเดินด้วยสีแดงแบบนี้นะ มีด้ายสีแดงนะคะ แล้วก็ตกตกแต่งตรงนี้เป็นสีแดงค่ะ ตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องเก็บของ ขวัญก็จะเตรียมเอกสารต่างๆนะคะ ใบส่งมอบรถยนต์นะคะ พวกสมุดป้ายแดงค่ะ คู่มือการรับประกันต่างๆ ขวัญจะเก็บไว้ในช่องนี้เลยค่ะ รวมถึงประกันนะคะ แจ้งพรบให้เรียบร้อยนะคะ เก็บไว้ให้หมดเลย มีช่องจ่ายไฟสำรองให้นะคะ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี จะมีสองตำแหน่งนะ อ่า ตำแหน่งหนึ่งจะเป็นตำแหน่งสำหรับชาร์จอย่างเดียวนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือสามารถเล่นกับตัวเครื่องเสียงได้ค่ะ ส่วนเครื่องเสียงก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แต่มองไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่าขวัญไม่ได้ลอกพลาสติกออกนะ ตรงนี้ขวัญตั้งเวลาให้แล้วค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ ขวัญตั้งเวลาให้เรียบร้อยตอนนี้บ่ายสามโมงยี่สิบแปดนาทีค่ะ ส่วนตรงพวงมาลัยก็จะมีฟังก์ชันครบเลยนะคะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้บนพวงมาลัยนะคะ มี Honda Sensing นะคะ ควบคุมระบบต่างๆ เปิดปิดระบบแล้วก็สามารถควบคุมได้บนพวงมาลัยเลยค่ะ กุญแจในวันรับรถจะมีให้สองดอกนะคะ จะเป็นกุญแจแบบนี้ มีปุ่มล็อกรถปลดล็อกค่ะ กดแช่ปุ่มนี้เพื่อสตาร์ทรถยนต์นะคะ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นเปิดห้องสัมภาระด้านท้าย รถของเรามีระบบระบบ walk away ด้วยนะคะ คือตัว New City คือเพิ่มฟังก์ชันเข้ามาเยอะเลยค่ะ ถ้าเป็นพวกระบบ walk away นะคะ ตัว Honda Sensing ปกติจะมีเฉพาะที่เป็น City อี เอช อี วี ค่ะ แต่ว่าตัว New เราเพิ่มเข้ามาให้หมดเลย ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ตอนนี้ขวัญสตาร์ทรถอยู่นะคะ ไฟที่ติดสว่างก็จะเป็นไฟส่องสว่างกลางวันค่ะ เดี๋ยวขวัญจะพาดูข้างในอีกนิดนึงนะคะ จากฝั่งคนขับค่ะ ไฟคู่หน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็แป้นเท้าแบบสปอร์ตค่ะ พอเราเปิดรถเข้ามานะคะ เราจะเจอตำแหน่งนี้ จะเป็นการบอกตำแหน่งเติมลมยางนะคะ ว่าด้านหน้าเติมเท่าไหร่ ด้านหลังเติมเท่าไหร่ ส่วนเบาะก็สามารถปรับสูงต่ำได้ค่ะ ตรงกลางก็จะมีช่องเก็บของนะคะ มีที่พักแขนให้ค่ะ สำหรับรุ่นท็อปนะ สำหรับรุ่น rs แป้นเท้าแบบสปอร์ตนะคะ ไฟส่องสว่างเท้านะคะ ตรงนี้เห็นไหมขวัญติดตั้งเรียบร้อยนะคะ จะเป็นไฟสีขาว ไฟจะเป็นสีเดียวกันกับ คิ้วคิ้วบันได แอล อี ดี เลยค่ะ ไฟจะเป็นสีเดียวกันเลย เดี๋ยวเช็คกล้องหลังกันนะคะ เวลาที่เราเข้าตำแหน่งเกียร์ R นะคะ ถอยหลัง แบบนี้กล้องเขาก็จะทำงานทันที ถ้าเราอยากปรับมุมมองเราก็กดตรงนี้ได้เลยค่ะ สามารถปรับมุมมองได้สามระดับเลย มีเส้นแบ่งให้ด้วยนะคะ มีเส้นกะระยะด้านหลังให้ด้วย คือกล้องเขามีมากับสเปครุ่นนี้อยู่แล้ว รุ่นไหนมีจอจะมีกล้องมองหลัง แต่ว่าขวัญก็ติดในส่วนของตัวเซ็นเซอร์เพิ่มเติมเข้าไปให้ด้วยค่ะ สองจุดนะคะ ก็มีแม็กคูเป็น Air Auto นะคะ ระบบแอร์เหมือนเดิมค่ะกับรุ่นเดิม มาตรวัดจะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ คือจะเป็นโทนสีเดียวกันกับตัวพวงมาลัยที่เราตกแต่งด้วยด้ายสีแดงค่ะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถยนต์ค่ะ มีถุงลมคู่หน้านะคะ ด้านข้าง มีม่านถุงลมก็คือระบบความปลอดภัยมีครบเลยค่ะ อย่างที่ขวัญบอกไปนะลำโพงนะคะ ก็มีตำแหน่งด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้อีกด้วย ส่วนไฟนะคะ ก็กดตรงนี้ได้เลยค่ะ แบบนี้ นี่ขวัญติดกล้องหน้ารถให้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราสตาร์ทรถอยู่ไฟกระพริบแบบนี้คือกล้องทำงานอยู่นะคะ ตอนนี้กล้องกำลังบันทึกภาพอยู่ค่ะ จะบันทึกทั้งภาพและเสียงนะ เราสามารถดึงไฟล์ข้อมูลผ่าน Wi-Fi ได้เลยค่ะ เปิด Wi-Fi ที่ตัวกล้องแล้วก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ดึงไฟล์ออกมาได้เลยนะคะ กล้องตัวนี้เป็นของแท้ Honda เลยค่ะ มีกระจกนะคะตรงนี้ ฝั่งด้านคนขับก็มีค่ะ ถ้ารุ่นท็อปจะมีทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ส่วนตำแหน่งเกียร์ก็จะมี ปกติเลยนะคะ P จอดสนิท R ถอยหลัง N เกียร์ว่าง D เดินหน้า S Sport นะคะ สามารถใช้ควบคู่กันกับตัว Paddle Shift ได้ค่ะ ขับสนุกได้เหมือนรถเกียร์ธรรมดานะคะ สเปคตรงนี้ขวัญค่อนข้างจะรีวิวลงไปเยอะแล้วนะคะ ขวัญก็เลยจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะมากนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจ Honda รุ่นไหนนะคะ อยากทราบสเปคแต่ละรุ่นแตกต่างยังไงก็สามารถติดต่อขวัญมาได้นะคะ ทักไลน์ก็ได้หรือจะ ทักเพจก็ได้ ถ้าลูกค้าต้องการโทรนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง สาม สาม เก้า แปด สาม เป็นเบอร์ขวัญนะคะ ขวัญจะไม่ลงไว้หน้า ช่องนะคะ ขวัญจะไม่ได้ลงเบอร์โทรไว้ เพราะว่าคนโทรมาแบบเหมือนไม่ได้ซื้อรถมีโทรมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแจ้งไว้ท้ายคลิป เพราะว่าถ้าลูกค้าสนใจรถก็คือโทรมาเบอร์นี้เลยนะคะ ลูกค้าดูคลิปก็ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง สาม สาม เก้า แปด สาม นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ส่วนตัวขวัญเลยสามารถโทรสอบถามเกี่ยวกับ เรื่องรถยนต์ได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ น้องตองนะคะ คันนี้เจ้าของรถเดี๋ยวนำส่งให้พรุ่งนี้แต่เช้าเลยค่ะ เลิกไม่เกินเก้าโมงถึงบ้านลูกค้าแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ